สวัสดีครับพี่น้องวันนี้จะพามาเบิง เทเสาครับ เทเอง เทเป็นเสากลมครับ เสาสามเมตร แบบจากท่อ ที วี ซี เทแทนตีนก่อน จังจะเทต้นมันบัด นะครับสามเมตร ตามความต้องการของเรา ปอกเสาก็จะเป็นสามเหลี่ยม แกนสามเส้น ท่อ ที วี ซี ผมใส่ ห้านิ้ว เฮ็ดเป็นเสาเถิบ เสาขวกงัว สำหรับผู้ทุนน้อย ค่อยรอไปมือละต้นครับเอามือละต้น เฮ็ดไปตาม ทุนของเรามันบ่หลาย ไปซื้อเขาเป็นต้นมาก็เป็นเงินหลายครับแพงดอเองก็ดีใส่ได้อยู่ครับ เทตีนก่อน เทแล้วยังจะเอาไปตั้งดอเสากลมต้องเทในแนวตั้งนะครับ ก็คือเสาเหลี่ยม ถ้าเสาเหลี่ยมก็ต้องเทในแนวนอน เสากลมเทในแนวตั้ง ขึ้นไปเทเทิงคุณละ กบแบบเดี่ยวก่อน เทตีนไป เก็บไปตามงบครับเก็บไปเรื่อยๆแกนเสา แกนเสาที่ผมมัดไว้ ตีนมันเนาะ เขียนเสาที่มัดไป ใส่ปูนแดงเด้อครับเด้อ ปูนแดงที่แข็งแกร่งกว่าปูนเขียวอยู่ เป็นปูนเท ดอเฮ็ดเสาเถิบเสาขอกงัว ไปซื้อเขาก็เบิดเงินหลายครับ เลยต้องรอเอง เฮ็ดเสาเถิบออกมาข้างๆ ขอเถิบ แต่ก็สิดอเป็นเสาขอกงัวนำ แต่จะพาไปเบิ่งม่วนที่ผมเทแล้ว ครับ ม่วนที่เทแล้ว เทค่าพัง ตีพังครบขุดหลุมแล้วก็ เท ดินก่อน จึงมาเทเสาครับ สิก่อออกด้านข้าง สามต้น ก่อออกมาด้านข้าง ตัวนี้ผมเท เมตรห้าสองเมตรห้าสิบครับ สองเมตรห้าสิบ เทเป็นเสากลม จังบ่ได้ไปซื้อไม้แบบเขาครับ ท่อ ที พี ซี มันสิดีกว่า บ่เปลืองเงิน สำหรับ ผู้ทุนน้อย เทมือละต้นครับ เฮ็ดไปเรื่อย ครับ ประกบแบบเขาแล้วก็ ขันสนอ ขันเป็นไปสุดปลายพุ่น สมปูนเท ยังขันวันเดียวอยู่ ถ่ายให้เบิ่งจักก่อน ปูนสอบหนึ่งเทได้อยู่ ถึงหกต้นเลยครับเด้อประหยัดอยู่ สิลงทุนแต่รอบแรกนี่ล่ะซื้อท่อ พี วี ซี เส้นหนึ่งก็หกร้อย ครับ หินทราย ปูน ใส่ปูนแดง ก็สิเข้าแบบให้มันแล้วก็สิเทครับ ครับก็ให้เบิ่งไปคร่าวๆจักก่อน เพราะเป็นแนวทางครับ ครับ สวัสดีครับ